สวัสดีครับ ผมดนัยวัฒน์มณีนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปางมะหัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงรายเขต 3 ครับ ก็เป็นผู้อำนวยการที่นี่ตั้งแต่ปี 2562 นะครับ ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งอยู่ 4 ปีครับ ก็มาเริ่มพัฒนาที่นี่ครับผม ในส่วนของการเข้าร่วมกับโรงเรียนอารยเกษตรนะครับ ตอนที่ผมมาตอนปี 2562 เนี่ย เราเห็นว่าโรงเรียนบ้านปางมะหันเนี่ยมีพื้นที่ ค่อนข้างมาก ก็เลยคิดถึงตอนที่อยู่โรงเรียนเดิมว่าเราเคยทำเรื่องของโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็เลยนำเอาเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้กับที่โรงเรียนบ้านปางมะหัน ในปีการศึกษา 2562 และ 63 ครับ พอดำเนินการมาได้ระยะหนึ่งนะครับ ก็มีกลุ่ม จิตอาสาครับ เป็นในเรื่องของอาสาสมัครการศึกษาได้เข้ามาช่วยนะครับ ในเรื่องของการทำ เศรษฐกิจพอเพียงครับ หลังจากนั้นเราทำได้สักระยะหนึ่งก็ได้รับหนังสือแจ้งนะครับ จากสำนักงานเขต จากสำนักงานสพฐ.เองนะครับ ว่าเราได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนแกนนำนะครับ รุ่นที่1ครับ รุ่นที่1 ซึ่งช่วงนั้นเนี่ย มีวิกฤตการณ์โควิดพอดีนะครับ ก็ใช้ด้วยรูปแบบของการอบรมนะครับ เราอบรมอยู่ 20 กว่าวันนะครับ ก็ หลังจากนั้นเราก็พบว่าตัวของอารยเกษตรเองเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจ น่าจะตอบโจทย์กับบริบทของโรงเรียนบ้านปางมะหัน ในการอบรมนั้น เราได้รับความรู้นะครับ ที่อาจจะเป็นความรู้เดิมนั่นแหละ แต่ มันเป็นความรู้ใหม่ของผมเองนะครับ หลากหลายมากเลย ในเรื่องของการจัดทำแปลงอารยเกษตร มีคำใหม่ๆที่เราไม่รู้จักเช่นหลุมขนมครก คลองไส้ไก่ ป่า5ระดับ นะครับประโยชน์ ป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง พวกนี้นะครับก็เป็นคำใหม่ๆนะครับที่เราได้เรียนรู้เพิ่มเติม ซึ่งก็โชคดีที่มีดร.ตินวัฒน์เนี่ยที่เข้ามาอยู่กับเรานะครับ ได้ให้องค์ความรู้รวมทั้งพาพวกเราทำด้วยนะครับ ในช่วงอบรมเนี่ยนอกจากได้ความรู้แล้ว สิ่งที่ผมภาคภูมิใจก็คือเราได้รับความร่วมมือจากชุมชน นะครับชุมชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับมีพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กๆเนี่ยมาช่วยเราทุกวันนะครับ มาช่วยในเรื่องของการทำหลุมขนมครก การขุดคลองไส้ไก่ การขึ้นรูปแปลงเกษตรรวมทั้งทำฐานการเรียนรู้อื่นๆนะครับจากวัสดุที่โรงเรียนเรามีไม่ว่าจะเป็นไม้ไผ่ นะครับไม้ยูคาลิปตัส หรือในเรื่องอื่นๆนะครับพันธุ์ผักต่างๆนะครับก็ทำให้เราได้เรียนรู้ ในเรื่องของภูมิปัญญาของชาวบ้านด้วยนะครับผม จากการอบรมแล้วก็องค์ความรู้ใหม่ๆที่เราได้รวมทั้งประสบการณ์ที่ทางครูอารยะได้พาเราทำเนี่ยมันทำให้เราเกิดจุดเปลี่ยนครับ เราเปลี่ยนแรกเลยก็คือเราเปลี่ยน mindset ของเราเองเลย ว่าอารยเกษตรไม่ใช่การเรียนการทำการเกษตรครับ ซึ่งทางวิทยากรก็เน้นย้ำว่าคำว่าเกษตรตัวนี้ มันมีรากศัพท์มาจากคำว่าเขตหรือพื้นที่ นะครับซึ่งรวมแล้วอารยเกษตรก็คือพื้นที่ที่ ผู้เจริญอยู่นะครับเจริญทางด้านวัฒนธรรมเจริญทั้งทางด้านองค์ความรู้ สิ่งเหล่านี้ทำให้ผมเปลี่ยนครับเปลี่ยน mindset เปลี่ยนมุมมองนะครับว่าอารยเกษตรไม่ใช่เกษตรนะ แต่เป็นในเรื่องของการจัดการมากกว่า นะครับ พอเราเปลี่ยน mindset ของเราเนี่ยเราก็เริ่มคุยกับผู้ปกครองและชุมชน นะครับเพราะว่าผู้ปกครองก็เป็นองค์ประกอบสำคัญอย่างหนึ่งที่จะต้อง มีฉันทามติว่าแบบนี้ผู้ปกครองรับได้หรือรับไม่ได้หรือว่าควรจะใช้หลักสูตรเดิมดีนะครับ ก็ได้รับเสียงตอบรับจากผู้ปกครองเป็นอย่างดีนะครับว่าอันนี้ก็น่าจะมาตอบโจทย์และเติมเต็มกับอาชีพของผู้ปกครองของนักเรียนเอง เพราะว่าในชุมชนเนี่ย80%ก็ประกอบอาชีพเกษตรกรรมอยู่แล้วนะครับ แล้วการทำฐานการเรียนรู้อื่นๆเนี่ยที่เราได้ดำเนินการมาในช่วง 20 วันเนี่ยทำให้ผู้ปกครองเองก็เห็นองค์ความรู้ใหม่ๆครับว่า อ๋อวิธีการกักเก็บน้ำ วิธีการที่จะมาบำรุงดินให้ดินบำรุงพืช นะครับแทนที่จะ ซื้อปุ๋ยเพื่อเอามาใช้กับต้นไม้แล้วเป็นการทำลายดิน พวกนี้ก็จะทำให้ผู้ปกครองหลายๆส่วนเนี่ยปรับทัศนคตินะครับ แล้วก็มีการรวมกลุ่มกันขึ้นครับในช่วง 22 วันนี้ นะครับ กลายเป็นการรวมกลุ่มของผู้ปกครองที่จะดำเนินกิจกรรมไปแบบคู่ขนานกับทางโรงเรียนครับ ผู้ปกครองเริ่มไปทำครับ เราก็เลยมีการเอามือสามัคคีกัน ว่าผู้ปกครองมาช่วยโรงเรียนนะเดี๋ยวโรงเรียนก็จะไปช่วยผู้ปกครองในการขึ้นแปลงในการปลูกผักต่างๆนะครับ อันนี้เป็นความงอกงามที่ผมเห็นนะครับ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ทั้งตัวผมเองคุณครูชุมชน ผู้ปกครองและก็เด็กๆครับ หลังจากการอบรมนะครับ ก็สิ่งแรกที่กลับมาก็คือในเรื่องของการจัดโซนพื้นที่ ในเรื่องของการดำเนินกิจกรรมทำฐานการเรียนรู้ โดยความร่วมมือของผู้ปกครองนะครับ ในขณะที่เราทำไปเนี่ยเราก็นึกไปถึงในเรื่องของหลักสูตร เพราะว่าเราก็กลัวว่าการจัดการเรียนรู้แบบใหม่ของเราเนี่ยในเรื่องของอารยเกษตรเนี่ย จะไม่สามารถตอบ คำถามของคนอื่นๆที่เขายังไม่เข้าใจได้ เราก็มีกระบวนการในเรื่องของการประชุมทางวิชาการนำเอาหลักสูตรขึ้นมานะครับ แล้วก็มาวิเคราะห์ แล้วก็สังเคราะห์กันใหม่ว่าตัวอารยเกษตรเนี่ยสามารถตอบตัวชี้วัดใดของกลุ่มสาระใดได้บ้างนะครับ เราก็ มีการดำเนินการในเบื้องต้น แล้วก็ยังไม่มั่นใจครับ ก็เลยเชิญทางศึกษานิเทศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้เข้ามาร่วมวงในการพิจารณาในเรื่องของโครงสร้างหลักสูตรนะครับ ก็ได้รับคำแนะนำที่ดีครับ แล้วก็ช่วยเติมเต็ม จนกลายมาเป็นหลักสูตรอารยเกษตรของโรงเรียน ทำให้เรามีความมั่นใจว่าการจัดการเรียนรู้ผ่านฐานการเรียนรู้ในเรื่องของอารยเกษตรเนี้ย สามารถตอบได้ทุกตัวชี้วัดตามที่เราจัดทำโครงสร้างไว้นะครับ ตัวชี้วัดไหนที่ ไม่สามารถที่จะมาบรรจุในตัวอารยเกษตรได้ เราก็แยกไปนะครับ แยกออกไปเป็นกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ตามปกติเช่นเดียวกัน เมื่อเราได้หลักสูตรครับ เมื่อเราได้พื้นที่ฐานการเรียนรู้ สิ่งที่สำคัญอันดับต่อมาก็คือตัวคุณครูเอง ผมก็มีการจัดการอบรมคุณครูนะครับ เพราะว่าคุณครูเป็น น็อตตัวสำคัญที่จะเป็นผู้ที่จะช่วย ในการขับเคลื่อนอารยเกษตร สิ่งแรกเลยที่ทำก็คือในเรื่องของการเปิดใจครับ เรามีการเวิร์กช็อปมีการพูดคุยกัน ให้เห็นว่าในส่วนของอารยเกษตรนั้นจะช่วยอะไรคุณครูได้บ้าง แล้วอารยเกษตรเป็นภาระของคุณครูไหม นะครับทำให้คุณครูเขาเห็นครับ และสุดท้ายก็คือ ให้เขามองเห็นได้ว่าอารยเกษตรเนี่ยมีความสำคัญต่อการพัฒนาผู้เรียน ตอบโจทย์ในเรื่องของการพัฒนาผู้เรียน ตามหลักของศตวรรษที่ 21 ตอบโจทย์ในเรื่องของการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะครับ แล้วก็จะทำให้เนื้อหาวิชาบางวิชาที่มันซ้ำซ้อนกันเนี่ย หายไปทำให้คุณครูใช้เวลาได้น้อยลง ทำให้เป็นการลดภาระงานของคุณครู นะครับ เมื่อคุณครูเกิดการเปิดใจและเกิดความตระหนักถึงความสำคัญของอารยเกษตรนะครับ เราก็เริ่มขับเคลื่อนครับ ขับเคลื่อนด้วยการกำหนดโครงสร้างรายวิชา มีการจัดทำหลักสูตร มีการกำหนดแผนตารางการจัดการเรียนรู้นะครับ ภาคเช้าจะเรียนอะไร ภาคบ่ายจะเรียนอะไร การเข้าฐานการเรียนรู้ทั้ง7ฐาน ผู้เรียนหรือว่านักเรียนเด็กๆเนี่ยจะได้รับรู้อะไรนะครับ จากการอบรมประมาณ 20 วันนะครับ ก็ พบว่า อารยเกษตรเนี่ยตรง มีแนวคิดตรง มีวิธีการปฏิบัติตรงกับของโรงเรียนบ้านปางมหัน โดยเฉพาะ ในส่วนที่โรงเรียนได้เคยทำมาแล้ว ที่เราเรียกว่ากิจกรรมหาเด็กดีใน3วิครับ วิที่1ของเรานี่ก็คือเด็กที่เก่งทางด้านวิชาการ วิที่2ก็จะเป็นในส่วนที่จะเป็นในเรื่องของวิชาชีพ และวิที่3ก็จะเป็นในเรื่องของวิชาชีวิตครับ ซึ่งอารยเกษตร ก็มีครับ มีตรงกัน นะครับ เราก็เลยคิดว่า เราหานวัตกรรมที่ตรงกับที่เราทำได้แล้วนะครับ เพราะว่าในพื้นที่ของผมเนี่ยเด็กที่จะเรียนเก่งทางด้านวิชาการเนี่ยมีน้อย เราเป็นพื้นที่ที่รับโจทย์จากชุมชนที่เป็นชาติพันธุ์ ของผมเนี่ยมีทั้งอาคา ลาหู ยีซอ แล้วก็จีนฮ่อ ซึ่ง ความคาดหวังทางด้านวิชาการเนี่ยมีไม่มาก เราก็ดูว่าเด็กเขาจะเรียนรู้อะไรได้อีกในสิ่งที่เขามีในสิ่งที่เขาเป็น เราก็พบว่าเด็กหลายๆคนมีวิชาชีวิตที่เข้มแข็งมาก มันก็มาตอบโจทย์และตรงกับในส่วนของอารยเกษตรครับ นอกจากนี้แล้วอารยเกษตรก็ยังมีส่วนที่จะทำให้เราก้าวเข้าไปสู่ การพัฒนาในส่วนของหลักสูตร ในตัวของอารยเกษตรจากการอบรมเนี่ยมี3ช้อยให้เลือกมี3ทางเลือก ทางเลือกที่1ก็คือถ้าโรงเรียนไม่พร้อมให้จัดเป็นชุมนุม โดยให้นักเรียนเนี้ยได้เลือกเรียนตามใจชอบ อันที่2ก็คือ สูงขึ้นมาจากการจัดเป็นชุมนุมก็คือการจัดเป็นวิชาเพิ่มเติม เพื่อให้ผู้เรียนเนี้ยได้เรียนในเรื่องของอารยเกษตรได้เข้มข้นขึ้นครับ ส่วนอันสุดท้ายเป็นทางเลือกสุดท้ายก็คือการจัดเป็นห้องเรียนอารยเกษตรเลย ซึ่งจะต้องมีการดีไซน์ในส่วนของหลักสูตรต่างๆนะครับ ผมก็เลยมีความคิดว่า ในเมืองเนี่ยเขามีทั้งห้องเรียนพิเศษที่เป็น EP นะที่เป็น MT นะครับที่เป็นห้องเรียนภาษาอังกฤษห้องเรียนคณิตศาสตร์หรือห้องเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยแต่ของเราเนี่ยมันน่าจะเป็นในห้องเรียนที่เป็นวิชาชีวิตมากขึ้นก็เลยเลือกแบบ A ครับก็คือเป็นห้องเรียนอารยเกษตร แล้วก็เริ่มที่จะมีการพัฒนาหลักสูตรครับผมเราก็พัฒนากันมาเรื่อยๆครับ พัฒนากันมาเรื่อยๆก็พบว่าในส่วนของอารยเกษตรนั้นนะมันเป็นการพัฒนา hard skill ก็คือในเรื่องขององค์ความรู้ครับ แต่มันยังขาดสิ่งที่อารยเกษตรต้องการ อารยเกษตรเนี่ยต้องการให้เด็กหรือผู้เรียนเป็นคนดีครับ หนึ่งนะเป็นคนดีสอง นะครับมีความกตัญญูกตเวทีนะครับสามมีระเบียบวินัย สี่ใส่ใจงานอาชีพ เราก็ยังไม่พบครับจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยได้มีโอกาสไปอบรมในเรื่องของจิตศึกษา นะครับ ทำให้เราเห็นว่าอ๋อ ถ้าเราเอาจิตศึกษามารวมกับอารยเกษตรนะครับ มันจะเป็นการบูรณาการระหว่างปัญญาภายในและปัญญาภายนอก เป็นการสร้างองค์ความรู้ให้กับเด็ก และเป็นการสร้าง soft skill ให้กับเด็กในเรื่องของการเป็นคนดีก็ตามการมีระเบียบวินัยก็ตามนะครับ ก็เอามาปรับอีกรอบหนึ่งหลังจากปรับโครงสร้างไปแล้วนะครับในปี 2565 ในปี 2566 เราก็เอาจิตศึกษาเข้ามาผนวกครับ ปัจจุบันเราทำเป็นหลักสูตรจิตอารยเกษตรศึกษาครับเพื่อเติมเต็มทั้งปัญญาภายในและปัญญาภายนอก แล้วก็ตอนนี้เรากำลังเก็บเกี่ยวกันครับ เด็กๆกำลังสนุกสนานคุณครูก็สอนอย่างมีความสุขครับ จากการดำเนินงานตั้งแต่ปี 2564 จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ 2566 เนี่ย แน่นอนเลยครับหลังจากดำเนินการไปแล้วเนี่ย Impact มันต้องเกิดครับมันมีผลกระทบแน่นอน นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนของเรานะครับ อย่างแรกเลยที่คุณครูเขา รีเฟกมาก็คือ เด็กดีขึ้น เด็กพร้อมที่จะเรียนรู้มากขึ้น เด็กสามารถช่วยเหลือตนเองได้ และเด็กๆเรียนรู้อย่างมีความสุข ซึ่งผมเองก็ไม่เชื่อนะครับ ก็ได้ลองไปคุยกับเด็กๆดูนะครับ เด็กๆเขาก็พูดเหมือนคุณครูครับว่าเขาชอบครับ เขาชอบการเรียนรู้แบบนี้ มากกว่าการเรียนรู้แบบเดิมที่นั่งอยู่ในห้องเช้าตอนเช้า3ชั่วโมง ตอนบ่าย3ชั่วโมง เขาได้ออกมาในพื้นที่ เขาได้แสดงศักยภาพที่เขามีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ วิชาชีวิตที่เขาสามารถปลูกผักได้ ที่เขาสามารถร่วมกันสร้างบ้านดินได้ ที่เขาสามารถ ปลูกนาข้าวได้แบบนี้นะครับ ก็เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ส่วนที่สองที่เกิดขึ้นก็คือในเรื่องของจิตใจของผู้เรียนครับ เราพบว่าเด็กที่เรียนผ่านอารยเกษตร นะครับ เขาจะมีความดีงามอยู่ในตัวครับ เขาเป็นผู้ที่มีจิตอาสามากขึ้น นะครับ เขา รักสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เขารักความสะอาดมากขึ้น ขยะในโรงเรียนในแต่ละวันเราแทบจะมองไม่เห็น นะครับ เพราะผู้เรียนเกิดความตระหนักนะครับ เราเนี่ยสอนให้เขารักสิ่งแวดล้อม รักต้นไม้นะครับ เพราะฉะนั้นอารยเกษตรก็สร้างคนครับ สร้างคนตามที่เราใฝ่ฝันมาว่าเขาจะต้องเป็นคนดี มีความกตัญญู มีระเบียบวินัยนะครับสามสิ่งนี้จะทำให้ตัวเขาเองเนี่ยเข้มแข็งในอนาคต และก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้ในชีวิตจริง ผลกระทบด้านที่3ครับ ก็คือผลกระทบที่ไปกระทบต่อตัวผู้ปกครองเอง มีผู้ปกครองหลายบ้านหลายครอบครัว นะครับ บางครอบครัวก็รวมกลุ่มกันนะครับ ที่จะมาทำอารยเกษตรเหมือนกับที่โรงเรียนได้ทำนะครับ ก็ ตอนนี้ก็พยายามจะโคกันว่า เด็กเรียนรู้อะไร ผู้ปกครองทำอะไร นะครับ เพื่อให้สิ่งที่เด็กเรียนนั้นกลับไปสู่ชีวิตจริงที่เด็กจะต้องประสบ ส่วนที่3ก็คือในเรื่องของหน่วยงานในพื้นที่นะครับ เขาเห็นเราทำนะครับ ตอนแรกเขาก็มองว่าเราทำเป็นเศรษฐกิจพอเพียงครับ แต่หลังจากที่ได้มีการพูดคุยกันก็พบว่าของเราเนี่ยเป็นมากกว่าเศรษฐกิจพอเพียง เพราะว่ากิจกรรมของเรานั้นมุ่งสร้างคนดีครับ ก็มีหน่วยงานที่เข้ามาร่วมสนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรพื้นที่สูง ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับ หรือประมงนะครับ กรมประมงจังหวัดนะครับ ก็ช่วยเรานะครับ ช่วยสนับสนุนทั้งพันธุ์ปลาพันธุ์ไก่นะครับ นี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้น น้ำใจต่างๆ เริ่มหลั่งไหลมาครับ มาหาเรานะครับ เพราะว่าเห็นว่าสิ่งที่เราทำนั้นสามารถพัฒนาผู้เรียนได้นะครับ ครับผมจากที่เราดำเนินกิจกรรมอารยเกษตรมาแค่2 ปีเนี่ย เราเห็น Impact ที่ทรงพลังมากๆเราก็อยากให้ที่ โรงเรียนอื่นๆนะครับเขามีความมั่นใจ ว่าอารยเกษตรสามารถตอบโจทย์ได้ ผมก็มีแนวคิดว่า next step ของผมเนี่ยก็คือการถอดบทเรียนของโรงเรียนบ้านปางมหัน รวมทั้งในเรื่องของการเผยแพร่โครงสร้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงสร้างหลักสูตร การจัดการเรียนรู้ผ่านฐานการเรียนรู้ด้วยกิจกรรม PBL สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมว่าเมื่อผู้บริหารโรงเรียนอื่นๆเนี่ย ได้มีองค์ความรู้เหล่านี้แล้วเนี่ย ผมว่าเขาจะมีความมั่นใจ ในการที่จะดำเนินกิจกรรมแบบนี้ที่ออกนอกกรอบเดิมที่ให้คุณครูสอนวันละ6 ชั่วโมงอยู่ภายในห้องแล้วก็กักเด็กไว้นะครับที่เราเรียกว่าเป็นการทำแบบ มนุษย์ฟาร์ม นะครับมนุษย์ฟาร์มก็คือตอนเช้ามาเด็กมาโรงเรียนก็กินข้าว นะครับเมื่อกินข้าวทำกิจกรรมเสร็จก็เข้าห้องเรียน3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงเสร็จก็พักกลางวันก็กินข้าว กินข้าวเสร็จก็เข้าห้องเหมือนเดิมอีก3 ชั่วโมง เสร็จแล้วก็ปล่อยกลับบ้าน สิ่งเหล่านี้ไม่ทำให้เด็กได้เจริญงอกงามครับ เด็กควรจะได้เจริญงอกงามในส่วนที่เขาควรจะเป็น เพราะนั้นในตัวโครงสร้างหลักสูตรการตอบตัวชี้วัด หรือการทำกิจกรรมเชิงวิชาการเนี่ย จะมีความสำคัญที่จะทำให้ผู้บริหารเนี่ยก้าวออกจากกรอบเดิมครับ นี่คือส่วนที่ผมจะพัฒนาต่อยอด ส่วนที่2เนี่ย ก็คือ เราจะต้องเข้ากับชุมชนให้มากขึ้นนะครับ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีครบโมเดล นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมทางศาสนาคล้ายๆบวรนะครับก็คือบ้านวัดโรงเรียนแต่ของเราจะเป็นเครือข่ายศาสนา โรงเรียนแล้วก็บ้าน นะครับซึ่งเราเนี้ยจะมีการแลกเปลี่ยนกันครับแลกเปลี่ยนระหว่างโรงเรียนและชุมชน ทำให้เราสามารถดึงศักยภาพของภูมิปัญญาที่มีความสำคัญมากๆนะครับภูมิปัญญา เขามีองค์ความรู้ดั้งเดิมที่มีที่มาที่ไปและมีความเข้มแข็ง เพียงแต่ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราไม่ได้สืบสานเราไม่ได้รักษาไว้เราไม่ได้ต่อยอดภูมิปัญญาเหล่านี้เริ่มหดหายไปครับ สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือรักษาภูมิปัญญา ส่วนที่3ก็คือ การสร้างเครือข่ายครับ อย่างตอนนี้เราถือว่าเป็นเครือข่ายเล็กๆในกลุ่มของอารยเกษตรครับ ซึ่ง เราก็ได้ผู้บริหารที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจและมีเจตจำนงที่ชัดเจนในการขับเคลื่อนอารยเกษตรนะครับ ไปสู่อำเภออารยเกษตร ตอนนี้จากโรงเรียนอารยเกษตรไปสู่อำเภออารยเกษตรแล้ว นะครับ แล้วต่อไปเนี่ยโรงเรียนอารยเกษตรก็จะเพิ่มขึ้น เมื่อเพิ่มขึ้นปุ๊บเครือข่ายก็มีความสำคัญ เพราะเครือข่ายแต่ละเครือข่ายหรือโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ย มีองค์ความรู้แตกต่างกัน มีความเข้มแข็งแตกต่างกัน ถ้าเราทำเป็นเครือข่ายแล้วมีเวทีกลางเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการดำเนินกิจกรรมของอารยเกษตร หรือเทคนิควิธีการพัฒนาผู้เรียนผ่านอารยเกษตรแล้วเนี่ย ผมว่าอันนี้เป็นองค์ความรู้ที่มหาศาลเลย ที่จะใช้เป็นฐานข้อมูลให้กับคุณครูก็ตาม หรือผู้บริหารก็ตามที่จะเข้ามาสู่วงการของอารยเกษตรได้ แต่ก็ใช่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะ สวยหรูนะ เหมือนจะประสบความสำเร็จ แน่นอนครับระหว่างทางมันก็ต้องมีบาดเจ็บเป็นของธรรมดา ผมเองกว่าจะขับเคลื่อนมาได้ก็ต้องเปิดใจคุณครูครับ คุณครูหลายๆท่านก็มีคำถามมาอยู่เสมอว่าทำไมต้องทำ สอนแบบเดิมไม่ดีหรือ หนังสือก็มีแล้วหลักสูตรก็มีแล้วห้องเรียนก็มีแล้ว ทำไมจะต้องออกมาทำการเกษตรให้เหนื่อย อันนี้ก็เป็นอุปสรรคสำคัญครับ แต่ผมมองว่าสิ่งเหล่านี้เกิดจากความไม่รู้ครับ เพราะเมื่อเราได้ทำการเวิร์กช็อปหรือทำการประชุมพูดคุยกันเนี่ยเปิดใจใส่กันแล้วเนี่ย เขาจะเห็นครับเขาเห็นความสวยงามของอารยเกษตรที่เขาทำว่ามันมีประโยชน์ต่อตัวเขาอย่างไร มันมีประโยชน์ต่อผู้เรียนที่เขาสอนอยู่อย่างไร สิ่งเหล่านี้ มันทำให้เรามองข้ามในเรื่องของอุปสรรค นอกจากคุณครูแล้วก็ยังมีอุปสรรคสิ่งอื่นๆครับว่าการทำอารยเกษตรมันต้องทำฐานการเรียนรู้นะ มันต้องขึ้นแปลงนะ มันต้องเหนื่อยนะ มันต้องใช้งบประมาณนะ ก็ช่วงแรกๆก็ท้อเหมือนกันครับว่าจะหางบประมาณที่ไหนมาทำนะครับ ก็อย่างที่บอกก็คือ ก็ใช้การขอครับขอจากเครือข่ายนะครับแล้วก็น้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับว่า ถ้าเราคิดจะทำเศรษฐกิจพอเพียง คิดจะทำอริยเกษตร ให้เราทำแบบคนจนครับ ทำเท่าที่มีแล้วค่อยๆเติบโตนะครับ ก็เลยเป็นแรงมุ่งมั่นครับว่าวันนี้ เรามีครูอยู่เท่านี้ วันนี้เรามีงบประมาณอยู่เท่านี้ เราพัฒนาได้เต็มศักยภาพแค่ไหนเราก็ทำแค่นั้นครับ แล้วที่เหลือเราก็หาเครือข่าย ซึ่งผมว่าในประเทศไทยเนี่ย มีผู้ใหญ่ใจบุญอีกมากเลยครับ ที่พร้อมที่จะช่วย ถ้าเขารู้ว่าเรามีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะพัฒนาผู้เรียน ตัวผมเองก็ได้รับครับ ได้รับน้ำใจจากผู้ใหญ่ใจบุญหลาย ๆ ท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ปลา ไม่ว่าจะเป็นไก่ไข่ หรืออื่น ๆ นะครับ เมื่อเราร้องขอครับ ถ้าเราทำเต็มที่แล้วความช่วยเหลือจะมาเองครับ ขอให้เรามุ่งมั่นตั้งใจ แล้วมุ่งไปสู่คุณภาพผู้เรียน แบบนี้ก็มีความสุขแล้วครับ ที่ดำเนินการมามีเครือข่ายนะครับ ที่สพฐเองก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้เราเป็นโรงเรียนต้นแบบอ่ะไม่รู้เราเป็นต้นแบบจริงหรือเปล่านะครับ แต่ผมมองว่าการที่โรงเรียนเนี่ยจะเป็นต้นแบบได้เลยเนี่ย มันมีน็อตสำคัญอยู่ไม่กี่ตัวนะครับน็อตตัวแรกเลยก็คือตัวผู้บริหาร ตัวผู้บริหารเองเนี่ยต้องเป็น leadership ต้องเป็น instructional leadership เป็นผู้นำทางด้านวิชาการนะครับนำครูได้ตอบคำถามครูได้ โครงสร้างหลักสูตรชัดเจนนะครับ สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณครูเขาเกิดความมั่นใจนะครับน็อตตัวที่สองเนี่ยก็คือในเรื่องของตัว learning หลักสูตรที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือ มันจะต้องมีความชัดเจนว่าเราจะพัฒนาผู้เรียนอย่างไร learning ของผู้เรียนจะเกิดขึ้นตอนไหน ต้องมอง learning ให้ออกก่อนครับว่า learning จริงๆเนี่ยคืออะไร เพราะว่าคุณครูผมในช่วงที่ทำช่วงแรกเนี่ยเขาปลูกถั่วแล้วมันไม่ขึ้นนะครับ มันไม่งอกงาม มันแคระแกนเนี่ยเขาก็รู้สึกเฟลไปสักระยะหนึ่ง ผมก็บอกเขาว่าคุณครูปลูกผักแล้วมันแคระแกนเนี่ยก็เป็นแค่ปรากฏการณ์แต่ทำอย่างไรให้เด็กเรียนรู้ เพราะเราต้องการเรียนรู้ learning จึงเป็นจุดสำคัญมากกว่า product ครับ การปลูกผักสวยๆที่ไม่ได้เกิดจากตัวเด็กเอง ก็ไม่เกิดประโยชน์ครับ เราก็แค่มี product ไปโชว์คนอื่นว่าฉันปลูกผักนะโอ้ยผักงอกงามจังเลย แต่ผู้เรียนไม่ได้เรียนรู้ครับนะครับ แต่เด็กได้ลงมือทำเอง ปลูกผักไม่สวย ปลูกผักแคระแกน แล้วเด็กเกิดการเรียนรู้ แล้วเขาสามารถเอาไปพัฒนาต่อได้ว่าครั้งหน้าเขารู้แล้วว่าที่ผักเขาไม่งอกงามคืออะไร แล้วเขาปลูกมันได้ดีขึ้นเนี่ย อันนี้ต่างหากนะครับที่สำคัญ เพราะนั้น learning ต้องมองให้ตรงกันก่อนว่า learning ของผู้เรียนคืออะไร มันคือ process นะครับ มันไม่ใช่ product อันที่สามเลยก็คือ น็อตตัวที่ 3 ก็คือเรื่องของการ PLC ครับ ตัว PLC เนี่ยทำให้ผู้บริหารกับคุณครูเองเนี่ยได้พูดคุยกันมากขึ้น แต่มันเป็น PLC ที่พูดคุยกันเรื่องของการจัดการเรียนรู้ นะครับ เอาสิ่งที่คุณครูเขาวางแผนนะครับนำเข้าสู่วง และให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนครูได้ช่วยกันเติมเต็มว่า มีอะไรดี มีอะไรที่จะพัฒนาให้แผนดีเนี้ยเข้มแข็งขึ้นดีขึ้น นะครับ ก็นำเข้าสู่ PLC พอเขา PLC ได้เป็นธรรมชาติแล้วเนี่ย องค์ความรู้เขาเกิดครับ ไม่ว่าเกิดจากตนเอง ที่นำเอาแผนเข้าสู่วง หรือ เกิดจากตัวเองได้เสนอแนวคิดเข้าสู่วงสำหรับแผนของเพื่อน เหล่านี้คือการเรียนรู้ของคุณครูทั้งสิ้น เพราะนั้นน็อตตัวที่ 3 ก็คือ PLC ครับ น็อตตัวที่ 4 ที่จะทำให้โรงเรียนกลายเป็นต้นแบบและประสบความสำเร็จก็คือ Network ครับ เครือข่ายก็มีความสำคัญ เพราะว่าเราทำเองคนเดียวเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ และโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กมีบุคลากรไม่ถึง 10 คนเนี่ย มันจะต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างมาก บางครั้งการเรียนรู้จากเพื่อนที่ทำสำเร็จแล้ว ก็เป็นทางลัดที่ดีครับ ที่เป็นตัวอย่างที่ดีที่ทำให้เราไม่ต้องเหนื่อยแรงมาก แล้วเราก็เก็บเกี่ยวเอามาทำเป็นเครือข่ายที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของเทคนิควิธีการ ในเรื่องของงานวิชาการ ในเรื่องของการพัฒนาผู้เรียน นั้นเครือข่ายก็สำคัญนะครับ ก็จะมีน็อตสำคัญสำคัญอยู่ 4 ตัว ส่วนในตัวของผมเองเนี่ยสิ่งที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือเป้าหมายต้องชัดเจนครับ ถ้าผู้บริหารมีเป้าหมายชัดเจน คุณครูก็จะเห็นทิศทางที่ชัดเจนครับ